วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของคำว่า 派手 แถมด้วยคำว่า 地味 กับ 華やか นะครับ เป็นคำที่แปลยาก ทุกคำเลยนะครับเรา รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ วันนี้จะเป็นการหัดแปลภาษาญี่ปุ่นสำนวน 派手 ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักนาน มีแต่ไลฟ์สดนะครับ วันนี้หลังจากไม่ได้ทำคลิปมากี่เดือนแล้วเนี่ย หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็ไลฟ์สดไลฟ์สดอย่างเดียวเลย วันนี้เอาประโยคจากนะครับ นิยายที่ผมแปลไปเพิ่งออกไปประมาณเดือนตุลาปีที่แล้ว ขบวนแห่ศพนักบุญปีเตอร์ของมิยาเบะมิยุกินะครับ ไปดูกันว่าวันนี้เอาประโยคอะไรมาแชร์กัน แน่นอนต้องคำมีคำว่า 派手 นะครับ อยู่ในนั้นด้วยครับ วันนี้ฉากหลังก็มาพร้อมกับคำว่า 派手 เลยนะครับ 派手 แปลว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ดูฉากหลัง background ของครั้งนี้ก็น่าจะเดาได้นะครับ หลายคนก็รู้ว่า 派手 แปลว่าอะไร แต่พอบอกว่า จะแปลเป็นภาษาไทยอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ปวดกระบาลของทุกคนเลยใช่ไหมครับ เรามาดูประโยคของวันนี้นะครับ ประโยคของวันนี้จากเรื่องเพเทโรโนโซเลสึของมิยาเบะมิยุกินะครับ ประโยคก็คือโคเซเซกิโนะไคอินนิวะฮาเดนะเทียวโชชิกิโมโยอิซาเรเตอิรุ นะครับ คำว่าโยอิก็คือการเตรียมการจัดเตรียมเทียวโชชิกิก็คือพิธีมอบรางวัล พิธีมอบประกาศนียบัตรอะไรเหล่านี้นะครับ ส่วนคำแรกคำว่าโคเซเซกินะครับ โคเซเซกิโนะอ่าเดี๋ยวนะครับ มีไฮไลท์ให้นิดนึง นะครับคำว่าโคเซเซกิเนี่ยก็หมายถึงผลงานดีนะครับเซเซกินี่ใช้กับ ผลการเรียนก็ได้นะครับ ถ้าบอกว่าโคเซเซกิก็หมายถึงผลการเรียนดี สอบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า ผลงานในการทำงานเราก็เรียกเซเซกิได้นะครับโคเซเซกิโนไคอินไคอินก็คือสมาชิก นะครับ สมาชิกที่มีผลงานดี อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับงาน ขายตรง ที่ไม่ได้เป็นการขายตรงนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับเรื่องนี้ก็ มีใช้ให้สมาชิกไปหาสมาชิกนะครับแล้วก็ ส่งเงินให้กับบริษัทเพราะฉะนั้นสมาชิกที่หาสมาชิกหรือว่าหา downline ได้ มากๆก็เรียกว่าเป็นโคเซเซกิโนะไคอินนะครับ ปัญหาอยู่ตรงที่คำว่า hade เนี่ยนะครับ hade นะครับดูจาก background ก็พอจะเดาได้ใช่ไหมครับว่า hade เป็นยังไงแต่พูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไรอันนี้ลำบากเลยล่ะครับเรามาดูกัน นะครับปกติก็ hade นะครับก็เป็นนะ adjective นะครับ hade นะนะครับแล้วความหมายก็คือนะครับ ซึ่งอัตตคตาจินะครับรูปร่างรูปทรงชิกิไซสีสันนาโดกะ ฮานายากะคำว่าฮานายากะก็เป็นคำที่นะครับก็คือสวยสดงดงามมีสีมีสันนะครับฮิโตเมโอฮิคุโคโตะ นะครับก็คือ สีสันรูปร่าง รูปทรงมัน สวยสดงดงามมีสีมีสันแล้วก็เตะตานะครับฮิคุก็คือดึงดึงสายตาของผู้คน ก็คือมีความโดดเด่นนั่นเอง หรือความหมายที่สองก็คือไทโดโคโดนาโดกะโอเกซะนะโคโตโอเกซะก็คือเวอร์ทำมากกว่า สิ่งที่ต้องการก็คือท่าทีหรือการกระทำเนี่ยมัน มากกว่าสิ่งที่ต้องการเรียกว่าโอเกสะนะครับโอเกสะนะโคโตะนะครับอันนี้เอาความหมายจากเว็บบริโอยิโชนะครับเพราะฉะนั้นก็พอจะสรุปสรุปได้ว่าฮาเดะเนี่ยแปลว่าฉูดฉาดหรูหราฟู่ฟ้าเวอร์สุดขีดอะไรทำนองนี้นะครับเออมันแล้วจะเอาคำไหนล่ะมันก็ยากใช่ไหมฮะผมก็เลยมีตัวอย่างประโยคมาให้ดูนะครับอย่างเช่น 派手な服装をしているからすぐに見つけることができるนะครับอันนี้ก็เอาตัวอย่างมาจาก Proverb Encyclopedia นะครับอ่าก็ เขาแต่งชุดสีฉูดฉาด หาแผลบเดียวก็เจอ นะครับก็จริงๆแล้วถ้าจะแปลตรงตัวก็แปลว่าเพราะว่านะครับ กำลังแต่งอ่ากำลังแต่งชุดสีฉูดฉาดนะครับสีที่มีสีสัน すぐに見つけることができるจึงสามารถหาพบได้ในทันที นะครับถ้าแปลตรงตัวก็แบบนี้แต่เราแปลแบบนิยายเราก็ต้องเขาแต่งชุดสีฉูดฉาดหาแผบเดียวก็เจอประมาณนี้มันจะเป็นนิยายหรือว่าเป็นภาษาพูดได้ดีกว่านะครับ ก็อ่าจริงๆแล้ว พูดง่ายๆนะครับ派手เนี่ย จะมีความหมายออกไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีบางทีอาจจะเป็นคำชมแต่ก็นะครับชมในลักษณะที่ว่าอ่าคนที่ชอบไปทางด้านที่ไม่ค่อยดีด้วยกันจะชมกัน นะครับก็派手นะครับก็หมายถึงฉูดฉาดนะครับไม่ใช่อ่าสีสันสวยสดงดงามอย่างที่นะครับคิดกันนะครับ แล้วก็นะครับอย่างโทโมโกจังว่าโมโตโมโต派手な顔立ちなので化粧をすると厚化粧に見えるนะครับก็คือโทโมโกจังหน้าเนี่ย派手ไม่รู้จะแปลว่าอะไรเลยเนาะหน้ามันอ่า ก็คือเห็นชัดสะดุดตาผมก็เลยแปลว่าหน้าเด่นอยู่แล้ว นะ พอแต่งหน้าเคโชสุรุโตอาซึเกโชนิมิเอรุก็คือพอแต่งหน้าก็เลยดูเหมือนแต่งหน้าหนาเพราะหน้ามันเด่นอยู่แล้วไงก็พอแต่งหน้าแล้วมันก็เลยอ่ายิ่งเด่นมากขึ้นไปอีก ก็เลยเหมือนแต่งหน้าหนา นะครับ อ่าหรือว่า นะครับ派手な物音อันนี้ไม่ใช่สีสันไม่ใช่รูปอะไรที่มีรูปทรงแล้วนะครับแต่เป็นเสียง นะครับเสียงที่มัน派手นะครับทำเสียง派手อ่าแล้วเคนตะคุงนะครับก็ อ่าน้องเคนตะก็เข้ามาในห้องนะครับก็คือน้องเคนตะเข้ามาในห้องโดยทำเสียงแบบ派手นะครับผมก็เลยแปลว่า เคนตะเข้ามาในห้องทำเสียงดังสนั่นหวั่นไหว อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมี นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของสีที่ ชัดเจนนะครับคาเรว่าอิซึโมฮาเดนะอิโรโนอาโลฮาชัตอ่ะ โอ้ยอันนี้ผิดนะครับเดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับอาโลฮาชัตสึนะครับ อาโลฮาชัตสึก็คือเสื้ออาโลฮาหรือเสื้อฮาวายนั่นเองนะครับโอคิเตชุกิน เตคุรุชุกินก็คือออกมาทำงานเขาอ่าใส่ เสื้อฮาวายสี แสบสันมาทำงานตลอดมาทำงานทุกวันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยใช้คำว่าสีแสบสันนะครับสีแสบตาก็ได้สีบาดตาก็ได้ นะครับสารพัดแปลได้เลยแต่ว่าแปลแล้วให้มันออกมาในลักษณะที่ว่า อืม ไม่คนมองแล้วอาจจะไม่ค่อยดี อะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็ยากอยู่นะครับแล้วก็ บับโรโชโจซุรุฮาเดคง ฮาเดคงก็คือการแต่งงานแบบฮาเดนะครับซึ่งกลายเป็นคำศัพท์ ในยุคหนึ่งทีเดียวยุคที่ ฟองสบู่นะครับของญี่ปุ่นนะครับในช่วงยุคปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับก็จะเป็นยุคที่ เขาเรียกว่าคนญี่ปุ่นชอบที่จะฮาเดคงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันโมชิโกโตนัตตะก็คือกลายเป็นคำพูดที่ คำตายก็คือไม่มีใครพูดแล้วนะครับเออ แทนที่จะพูดว่าคำตายก็คือไม่มีใครพูดแล้วนะครับ คำว่าเพราะฉะนั้น มันเป็นคำศัพท์ว่าฮาเดคงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไป แปลอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาคำว่าฮาเดคงมาทับศัพท์ก่อนนะครับฮาเดคงก็คือการแต่งงานแบบเวอร์วังอลังการ นะครับก็คือการแต่งงานคงก็คือแต่งงานฮาเด นะครับก็คือการแต่งงานแบบเวอร์วังอลังการนะครับประเภทที่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเปลี่ยนชุดกันสี่รอบนะครับอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของยุคหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอันเป็นสัญลักษณ์ของยุคฟองสบู่นะครับ อ่ากลายเป็นคำตายไปเสียแล้วคำว่าคำตายก็อาจจะเข้าใจยากเนาะคำของคนตายก็คือคำที่ไม่ใช้แล้วนะครับก็เอาให้ชัดเจนไปเลยก็คือเป็นกลายเป็นคำที่ไม่ใช้ไปเสียแล้วเอออย่างนี้ดีกว่าไหมอ่าคำว่าฮาเดคง นะครับหรืออาจจะใส่ตรงนี้เข้าไปว่าคำว่าฮาเดคงนะครับ อ่า การแต่งงานแบบเวอร์วังอลังการอันเป็นสัญลักษณ์ของยุคฟองสบู่ กลายเป็นคำที่ไม่ใช้ไปเสียแล้วนะครับอ่ากลายเป็นคำที่ไม่มีใครใช้เสียแล้วนะครับ อ่าไม่มีใครใช้แล้วก็ได้เนาะอ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการแปลก็เป็นอย่างนี้เราก็คิดไปเรื่อยๆก่อนอื่นเราต้องคิดถึงว่าอ่าคนพูดเนี่ยต้องการ จะสื่ออะไรนะครับแล้วเราก็พยายามหาคำที่ ภาษาไทยเนี่ยเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับอย่างแต่ว่าคำตาย นะครับอ่าก็อาจจะเข้าใจยากหรือไงไม่ไม่ทราบนะครับต้องอ่าลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นกลายเป็นคำที่ไม่มีใครใช้แล้วนะครับเพราะว่า ก็คือมีคนแต่งงานแบบเวอร์วังอลังการจนกระทั่งกลายเป็นคำศัพท์ว่า ฮาเดคงนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วคำตรงข้ามกับคำว่า hade ก็ คำว่า jimi คำว่า jimi ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่แปลยากมากเลยนะครับแล้ว jimi เนี่ยก็จะมีความหมายไปในทางไม่ดีด้วยนะครับมัน อ่าภาษาไทยเรามักจะแปลว่าเรียบเอ่ยขรึมเอ่ยซึ่งจริงๆแล้วภาษาไทยคำว่าเรียบง่าย คำว่าขรึม อะไรต่างๆเหล่านี้ นะมันฟังดูดีนะครับในขณะคำว่าจิมิเนี่ยนะครับในภาษาญี่ปุ่นมันมีความหมายออกไปในทางเหยียดเหยียดว่าคนนี้แต่งตัวอาจจะประมาณจืดชืดเออดูไม่ได้นะครับไม่ ไม่แฟชั่นเนเบิลไม่อ่าไม่ทันสมัยซะเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ อ่าเพราะฉะนั้น มันมีคำที่อ่าอย่างเรียบง่ายเงียบขรึมอะไรเนี้ยก็เป็นคำสำหรับคำว่า จิมิอยู่นะครับโอ้ นะครับ เนี่ยมันเป็นคำที่มีอยู่แต่ว่าความหมาย ที่มันซ่อนอยู่นะครับหรือว่าความรู้สึกต่อคำเนี่ยมันจะต่างกัน ก็เลยเป็นอะไรที่แปลยากนะครับก็อย่างจิมิเนี่ยนะครับถ้าดูดิกเว็บริโอยิโชเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าคาตาจิยะโมโยนาโดนิวะ นิฮานายากะสางะนะคือนะครับก็คือไม่มีความฮานายากะอย่างที่บอกไปแล้วฮานายากะกับ ฮาเดะเนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันมากแต่ว่าฮานายากะเนี่ยใช้ใน ความหมายที่ดีในขณะที่ฮาเดะเนี่ยใช้ในความรู้สึกที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็คืออ่ารูปทรงหรือว่าลวดลายเนี่ยมันขาดความสวยสดงดงาม ขาดสีสันนะครับเมดาตาไหนไม่เตะตาไม่สะดุดตานะครับ หรือเซซึยะโมโนโนคังไงกะตะเซคัตสึไทโดนาโดกะคาซาริเคงะนาคุ นักุเตะฮิคาเอเมนะโกโตะก็คือคุณสมบัติหรือวิธีการคิด อ่าท่าทีในการใช้ชีวิตมันไม่ค่อย คาซาริ คาซาริเกะก็แปลยากนะมันไม่ค่อยถูกประดับประดามันไม่ค่อยมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮิคาเอเมะก็คือเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนไม่ค่อย อ่าเดินออกมาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจิมิก็อย่างที่บอกไปแล้วมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยว่าเรียบง่ายบ้างขรึมบ้างมีความเงียบขรึม แต่ภาษาไทยเราไอ้คำเหล่านี้มันจะมีความรู้สึกที่ดีแฝงอยู่ในขณะที่คำว่า จิมิ มันจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีแฝงอยู่นะครับแน่นอนมันก็มีความรู้สึกที่ดีบ้างนะครับสำหรับบางคนบางกรณีเท่านั้นนะครับ คราวนี้ดูตัวอย่างของคำว่า จิมิ นะครับก็ จิมิเดเมดาตาไนเซโตะนะครับก็คือนักเรียนที่เงียบขรึมไม่ค่อยโดดเด่น ไม่ค่อยเตะตา ไม่ค่อยสะดุดตาอะไรเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าจิมินะครับหรือจิมินาฟุกุโซก็ต้องบอกว่าเสื้อผ้าเรียบๆอะไรอย่างเนี้ยนะครับมันจริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่เรา พอบอกว่าเสื้อผ้าเรียบๆนี่ก็อาจจะมีความรู้สึกที่ ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ใช่ไหมครับแต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกไม่ดีแต่บางทีเนี่ยการแปลเราก็ไม่สามารถแปลออกมาได้หมดนะครับก็ ทำได้บางเราก็เก็บ เอาไว้บางส่วนแล้วบางส่วนก็อาจจะต้องทิ้งไปเพราะว่าถ้าขืนแปลว่าเสื้อผ้าเรียบๆที่ดูจืดชืดอะไรอย่างนี้มันก็มากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากว่าถ้าเรารู้ว่ากรณีเนี้ยมันเป็นอ่า ออกไปในทางไม่ดีแน่ๆก็บอกว่าเสื้อผ้าจืดชืดอะไรก็ได้นะครับก็ต้องดูที่บริบทอีกนะครับ แล้วก็แถมด้วยคำว่าฮานายากะนะครับฮานายากะก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่ออ่าความหมายเหมือนฮาเดะเลยแต่ว่าฮานายากะมีความหมายไปในทางที่ดีซะส่วนใหญ่ส่วนฮาเดะนี่ความหมายไปในทางที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นฮานายากะก็อาจจะนะครับอันนี้ก็บอกว่าเหมือนกับดอกไม้บานนะมีคำว่าฮานะเออเวลาเวลาจำศัพท์เราก็จำอย่างนี้ก็ได้ฮานายากะมันมีคำว่าฮานะก็เหมือนดอกไม้ ก็อันนี้เหมือนดอกไม้ที่บานออกนะครับอ่าแจ่มใส สว่างแล้วก็ดึงสายตาผู้คนอันนี้เขาเรียกว่าฮานายากะนะครับก็หรูหรามีสีสันสวยสดตระการตาอะไรประมาณนี้ นะครับคราวนี้เราก็มาดู โจทย์ของเราวันนี้นะครับอ้อก่อนหน้านั้นฮานายากะนี่มีตัวอย่างนะครับอย่างเช่นฮานายากะนาโทไคเดโนเซคัตสึก็จะแปลว่าชีวิตในเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยแสงสีนะครับ เราก็ใช้คำที่คนไทยเราเข้าใจได้ดีก็คือนะครับเมืองใหญ่ก็เต็มไปด้วยแสงสี แต่นะครับถ้าความหมายของมันจริงๆก็คือเมืองใหญ่ที่มันมีสีสันตะการตาแต่ว่าถ้าเราไปแปลอย่างนั้นมันก็ ขัดความรู้สึกของคนไทยนะครับก็จะแปลประมาณนี้นะครับส่วนฮานายากานิคิคาซารุก็แต่งตัวประดับประดาอย่างหรูหรา อย่างตะการตาหรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูที่บริบทอีก คราวนี้เรามาดูที่โจทย์ของเรากันว่าวันนี้เราจะแปลคำว่า ฮาเดะนะครับในบริบทของเรื่อง เพเตโรโนโซเลสึ นี่แหละครับโจทย์ของเราคือโคเซเซกิโนะไคอินนิวะฮาเดนะ เฮียวโชชิกิโมโยอิซาเรเตอิ นะครับถ้าจะแปลตรงตัวก็คือ สำหรับ สมาชิกที่ ผลงานดี นะครับ งาน พิธี มอบรางวัล อย่าง ฮาเดะนะครับอย่าง ฟู่ฟ้า <laughs> อย่างฟู่ฟ้าอย่าง หรูหรา อย่างฟู่ฟ้านะครับ พิธีมอบรางวัลอย่างฟู่ฟ้าก็ถูก จัด เตรียมเอาไว้ นะครับอันนี้คือการแปลตรงตัวนะครับ แต่ว่า แต่ว่าแปลอย่างนี้มันกลายเป็นแปลแบบนะครับอ่า เหมือนคิดแบบคนญี่ปุ่นนะครับอ่าเวลาที่เราจะแปลไทยเป็นญี่ปุ่นเราต้องคิดแบบคนญี่ปุ่นแต่เวลาที่เราจะแปล ญี่ปุ่นเป็นไทยเราก็ต้องคิด แบบไทยนะครับก็คือในกรณีนี้นะครับ คนอ่าภาษาไทยเราไม่ชอบให้อ่ารูปถูกกระทำนะครับรูปถูกกระทำในภาษาไทยเรานิยมใช้เวลาที่ถูกกระทำจริงๆนะครับก็คืออ่าในเรื่องที่ไม่ดีอย่างเช่นถูกหมากัดอินูนิคามาเรตะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อถึงจะใช้รูปถูกกระทำแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆอย่างเช่นการจัดงานอย่างเงี้ยนะครับจะบอกว่าถูกจัดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับอ่าก็จริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง อ่าเรียงตามนะครับไวยากรณ์แบบญี่ปุ่นนะครับเราสามารถอ่าเปลี่ยนใหม่ได้อย่างเช่น อ่าแทนที่จะบอกว่า อ่า มีพิธีมอบรางวัล ก็ถูกนะครับจัดเตรียมเอาไว้แล้วก็บอกว่ามีการจัด พิธี มอบรางวัลนี่ถ้าเราพูดอย่างนี้อันนี้ก็ ตัดทิ้งไปนะครับมีการจัดพิธีมอบรางวัลคราวนี้ฮาเดะล่ะจะแปลว่าอะไรนะครับ ก็อย่าง หรูหรา อ่าอย่างหรูหรา อ่า ให้แก่แทนที่จะบอกว่าสำหรับเราก็บอกว่าให้แก่นะครับ สมาชิก ที่ มีผลงานดี อ่า ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่มีความรู้สึกว่าคำว่า 派手 เนี่ยจะแปลว่า อะไรดีนะครับผมก็คิดถึงคำว่าเอิกกระเลิกนะครับเอิกกระเลิก มันก็แปลได้ทั้งมีความยิ่งใหญ่ แต่มันมีความ คำว่าสนุกสนานแล้วก็เอิกกระเริกเนี่ยอ่า มันมีความหมายที่ อืม แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะคิดว่าเอิกกระเริกนี่ความหมายไม่ดีอย่างผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะเป็นผมเป็นประเภทคนที่อ่าไม่ค่อยชอบออกงานใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับบางคนเอิกกระเริกนี่เป็นเรื่องที่ดี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่า ผมก็เลยถูกนะครับบรรณาธิการนะครับอ่ามาช่วยแก้ไขให้ ว่าแทนที่จะเป็นอย่างเอิกกระเริกเขาก็จะแปลว่า ยิ่งใหญ่นะครับ มีการจัดพิธีพิธีมอบรางวัลยิ่งใหญ่ นะครับ มอบรางวัล กันยิ่งใหญ่ ให้แก่สมาชิกที่มีผลงานดี อันนี้ก็คือไอ้ความรู้สึกที่ว่าไม่ดีในคำว่า 派手 เนี่ยนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับใช้คำว่ายิ่งใหญ่แทนซึ่งมันก็ได้ความหมายนะครับผมก็โอเคกับคำนี้ ดีกว่าคำว่าเอิกกระเริกตอนเอิกกระเริกนี่ก็คิดว่าโอ้เราใช้คำเท่แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่ากับคำศัพท์นะคิดว่าหลายคนเป็นเหมือนผมเนี่ยคำศัพท์ที่มันพิเศษนะครับอย่างเช่นคำว่า 派手 มันก็ต้องใช้คำพิเศษอุตส่าห์ไปสรรหาคำฟู่ฟ้าเวอร์วังอลังการอะไร รู้สึกว่ามันต้องพิเศษแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาเนื้อหาเนื้อความมันจริงๆ ก็คือใช่ไหมเราอย่างอ่าพวก อ่าพวกการขายตรงทั้งหลายเวลามีการประชุมใหญ่เขาก็จะจัดงาน ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับให้กับสมาชิกที่มีผลงานดี ถ้าเรามองในแง่นั้น ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับอาจจะต้อง ตัดใจไปบ้างว่าเอ๊ะแล้วความหมายที่ไม่ดีที่มันแฝงอยู่ล่ะ นะครับ ก็จริง จริงๆแล้วคำว่ายิ่งใหญ่นี่ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ อย่างคนที่ไม่ชอบอะไรยิ่งใหญ่คำว่ายิ่งใหญ่ก็อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่จำเป็นต้องเก็บ ความหมายทั้งหมด เพราะบางทีการเก็บความหมายทั้งหมด อ่าก็คือมันจะต้องแปลแบบเอาคำขยายขยายขยายจน นิยายก็ยืดยาวนะครับ อ่านไม่สนุกก็ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ จุดสำคัญของเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับอันนี้ก็จะ แปลว่ามีการจัดพิธีมอบรางวัลกันยิ่งใหญ่ให้แก่สมาชิกที่มีผลงานดี นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ นะครับ อยู่ใน ขบวนแห่ศพนักบุญปีเตอร์ของมิยาเบะมิยูกินะครับ ก็สามารถหาซื้ออ่านกันได้นะครับ สองเล่มจบนะครับสำหรับนิยายยาว เล่มนี้นะครับ แต่ว่าอ่านแล้วไม่รู้สึกยาวเลยจบอย่างรวดเร็วครับ เป็นยังไงบ้างกันบ้างครับสำหรับ วันนี้ออกจะยาวไปสักเล็กน้อย เพราะว่าจะพยายาม พูดถึงคำว่า 派手 นะครับ 地味 華やか นะครับคำยากๆเหล่านี้บางทีเราก็ไม่ต้องไปคิดมาก ก็อย่างที่ผมเคยจัด มีอยู่คลิปหนึ่งใช่ไหมคำยากก็ไม่ต้องแปลให้ยาก แต่ตัวเองก็ยังติดอยู่ดีว่าคำยากก็ต้องใช้คำยากแปลสิ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจบแต่เพียงแค่นี้ จริงๆแล้วก็สำหรับผมเองก็ยังตีประเด็นยังไม่แตกคำว่า 派手 คำว่า 地味 เนี่ยนะครับ จะแปลว่าอะไรดีจริงๆก็ขึ้นอยู่กับบริบท แต่ก็นะครับเราก็จะพยายามหาคำที่มันดีที่สุดที่มันสามารถใช้ได้ในทุกโอกาสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มี นะครับ แต่ก็น่าจะมีคำที่ดีกว่านี้ ซึ่งถ้าใครมี นะครับไอเดียดีๆ หรือมีคำดีๆ ที่คิดว่าน่าจะใช้สำหรับคำว่า 派手 หรือ 地味 ได้ ก็สอนผมบ้างนะครับ เขียนมาในแชท ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ